ตอนนี้เรามากำลังเดินทางไปหมู่บ้านจำรุงกันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เราจะไปหมู่บ้านนี้แล้วเราจะเอาความรู้ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอามาปรับใช้ในชีวิตเรานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของงาน ของวิชา คอมที่เราเรียนในมัธยมศึกษาปีหกนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดศูนย์กลางของ การเริ่มต้นท่องเที่ยวของหมู่บ้านจำรุงนะครับ ครับ ก็ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในที่นี่นะครับ ก็ต้องมา จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ ก็จะมีการ สอนนะครับว่าเราจะไปท่องเที่ยว ต่อจากตรงนี้ยังไงนะครับ ไป โดยยังไงนะครับ ก็จะมีรถ นำเราไปนะครับ ครับ เริ่มแรกเราก็จะมาถึงที่จุดนี้ครับ เขาเรียกว่ามหาลัยบ้านนอกนะครับ จะมีการ สอนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ ว่าเรา จะปรับใช้เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยังไงนะครับ ครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น บูธขายของนะครับ ครับ มีของฝากมากมายนะครับ เป็นของดีจากเมืองระยองนะครับ ครับ
Every day I'm hustling to get us out the situation. Gotta deal with phony shows, goofy hoes, and niggas hating. Mostly all embrace a small percentage of my city races. Instead of doing good, they'd rather see me catching cases. The fans love me, but I struggle trying to impress the label, and all this got me feeling like way too much put.
ครับก็มาถึงณจุดนี้นะครับ เป็นจุดขายของของหมู่บ้านจำรุงนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านที่ผลิตของออกมานะครับ ก็จะมาขายวางขายกันที่นี่นะครับ ตลาดนี้ก็ได้สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนนี้ มากมายครับ
And when you feel it can't get worse, that's when shit changed. Obama president, the Steelers won the sixth ring. So I ain't through trying, I feel like I can do anything.
They say the game done changed, there's just some new players in it. And they don't wanna see my team get up there and win it. Try to keep me still, look where I'm at now. I made it too far to look back down. But I ain't never ever gonna forget what I've been told. And I ain't never ever going back to being broke.
ครับ การขายของที่นี่ก็จะมีหลักก็คือ ที่ผลิต จะอยู่กับใกล้กับที่ขายนะครับ จะได้ไม่ต้องส่งออกไปจากที่อื่นนะครับ ไม่เสียค่าส่งออกด้วยครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับวิทยากรของที่นี่นะครับ เป็นผู้ให้ความรู้ในมหาลัยบ้านนอกนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับ ครับ เขามีชื่อว่านายมานพ กว้างขวางหรือลุงใจนะครับ สวัสดีลุงใจครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์ลุงใจกันนะครับ
ก็อยากรู้ครับว่า หมู่บ้านเนี้ยก่อนที่จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ครับเขาเป็นยังไงมาก่อน
เขาเป็นเป็นสังคมเดิมๆเมื่อก่อนสองเก้านะครับแล้วก็มาถึงสองเก้าเนี่ยมันมีคนแกนหลักๆอยู่ที่เนี่ยสองสามคน ลุงก็เป็นคณะ แรกๆที่อยู่ในกลุ่มนั้น ก็มีอาจารย์ใหญ่แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกอาจารย์ใหญ่เขาเรียกครูใหญ่ แล้วก็มี เจ้าวาด นะเสียตายหมดแล้ว แล้วก็หมอสถานีอนามัยยังอยู่แล้วก็ลุงยังอยู่ นะ มาเริ่มทำงาน พอรวมกลุ่มนี่นะสักสองเก้า รวมกลุ่ม
Struggling, trying to get something, cause we came up from nothing. You in a rush for, it's all about timing.
ของเรานี่นะ
As soon as you're on, you know the little
ใน กลุ่มนี่นะใครชอบ
แล้วหมู่บ้านเนี้ยครับได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เราเอามาปรับใช้ยังไงในหมู่บ้านครับ
เวลาที่เราทำงานมามาระยะหนึ่งแล้วมันไปตรงกับกระแส พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียงไอ้ที่เราทำมันเนี่ยมันใช่ฮะมันตรงไอ้ที่ท่านดำรัสมามันก็ตรง ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเลยเกิด ก็เลยบอกแบบแบบนี้ว่าจะ เรารอใครไม่ได้อีกแล้ว คือรอให้ใครมาช่วยเราอะไม่ได้ วิธีการคือต้องช่วยตัวเองอะเหมือนในหลวงที่ท่านตรัสว่า ถ้าอยากเห็นสังคมเข้มแข็งในให้รวมตัวเป็นกลุ่ม เรา รวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วทำในเรื่องที่เราอยากทำ โดยน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นตัวดำเนินงาน ทำค่อยๆทำ ใช้เวเวทีการพูดคุยสม่ำเสมอทำจากง่ายไปหายากเล็กๆไปหาใหญ่เมื่อเหมือนที่พระองค์ท่านตรัสว่าลองไปมองดูสิใช่ทุนของตัวเองที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยได้ ลุงมานั่งคุยกันเฮ้ยมีทุนอะไรอยู่ในชุมชนอ่ะมันมีอยู่ทุกชุมชนอ่ะ เลยมาออกแบบว่าแบบนี้นะเรามี ก็เลยมาบอกว่าถ้าแบบนี้ชีวิตเรามันน่าจะดีขึ้น ใครชอบเรื่องไหนให้ทำเรื่องนั้นถนัดเรื่องไหนทำในเรื่องที่เขาถนัด งานมันค่อยๆเดิน เกิดทีละกลุ่มสองกลุ่มตั้งแต่สองเก้าจนถึงห้าหกเนี่ย ตอนนี้เกือบห้าสิบกลุ่มและยังมีชีวิตทั้งนั้นเพราะทำแล้วสังคมได้ประโยชน์ ชีวิตมั่นคงพึ่งพาตนเองได้จริง นี่ที่มามันเรื่องไหนให้ทำเรื่องนั้น ถนัดเรื่องไหนทำในเรื่องที่เขาถนัด เพราะมันง่ายไงมันทำแบบชาวบ้านเนี่ยขยันก็ทำขี้เกียจก็นอนง่ายไม่มีใครบังคับ
ที่ลุงนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับ จนแบบทุกวันเนี่ยหมู่บ้านได้ดีขึ้นจากเดิมยังไงบ้าง
มันมันดูจากสมมติว่าถ้าเราดูจากฐานการออม นะจะทำให้สังคมอยู่ดีกินดีเนี่ยนะบอกว่าสังคมเป็นสุขอยู่ดีกินดีแต่ถ้าไม่มีเงินในกระเป๋าเสร็จ
คนสัมภาษณ์ด้วยสิลูกหนูต้องถอยมาอีก
เราดูจากไหนเราดูดูจากฐานการออม
เออไม่งั้นจะรู้ว่าใครสัมภาษณ์นะลูกหนูถอยมาหน่อยลูก
การออม เพราะเราเปิดทำการธนาคารชุมชนทุกวันศุกร์
ถอยมาอีกถอยเก้าอี้มาหน่อย
ศุกร์ละเพียงชั่วโมงเดียว ฐานการออมมันเติบโตขึ้นเรื่อยนะเราไม่ใช่วิชาการนะแต่เรามีข้อมูลว่าถ้าแบบนี้นะคนมีเงินเพิ่มในกระเป๋ากระเป๋าชีวิตมันมั่นคงไงมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แต่วิธีการทำ ต้องให้เขามีวินัยในการออมให้ได้ นี่ต้องทำแบบนี้ ก็เลยรู้ว่าถ้าแบบนี้นะชีวิตมันเริ่มมีความสุขเงินเพิ่มขึ้นในกระเป๋ามันคงแน่นอนทุกพื้นที่ไม่ได้เฉพาะที่นี่
อ้าวหนูต้อง คนสัมภาษณ์
ที่พื้นที่ของประเทศไทยมีเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่ต้องเอาแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวนะไปปรับดู ทำแล้วสังคมเป็นสุขชีวิตมั่นคงลองไปดูเถอะดู
ลุงแล้วลุงให้ความรู้อยู่ที่ตรงนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าครับมีวันหยุด
ทุกวันนะ ทุกวัน
ทุกวันมา
ทุกวันเลย
มาได้ตลอด
ได้ตลอดไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันไหนที่มันไม่มีคนก็มีนะแต่มันน้อยมาก เนี่ยยังเช่นหนูมาวันเนี้ยคนเป็นพัน เนี่ยเห็นไหม แต่เขามีความสุข เขาไม่ถ้าเราบอกเขาเลยนะถ้าคุณจะต้องการ ที่สะดวกสบายต้องไปแถวโรงแรม ที่เขาจัดไว้พร้อมเรียบส่วนของเราเนี่ยนะเป็นชาวบ้าน นั่นมันเป็นการพึ่งพาตนเองได้จริง ทุกวันเนี่ยผัก ไอ้หัวคานี่นะ เมื่อก่อนทำแล้วไม่ค่อยมีคนซื้อ แต่มาระยะหลังคนมาที่นี่แบบนี้นะกินคาต้มซี่โครงหมูเนี่ย ไม่พอ มันทำให้เศรษฐกิจเดินเลยอ่ะนี่นะเป็นเรื่องจริง ไม่ต้องกังวลเลยแต่มันมันเหมือนที่ว่า มัน มันไม่ใช่สังคมเมืองนะมันไม่ได้แต่งตัวดีอะไรอย่างนี้ เป็นชาวบ้าน
แล้วมีที่รับรองสำหรับคนที่เขามาเที่ยวแล้วอยากอยู่บรรยากาศอย่างนี้
อ๋อมีเราทำโฮมสเตย์ด้วย โฮมสเตย์นี่นะของเราเนี่ยมีอยู่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดหลังมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะครับผ่านการประเมินจากกรมการท่องเที่ยวมาแล้วสองรอบ ง่ายๆเลย ที่ในพื้นที่ของประเทศไทยตรงไหนก็ทำได้ ของเราใช้หลักการนี้โดยเอาสิ่งที่มีอยู่ในบ้านน่ะ เน้นที่ความสะอาดอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่ต้องพูด สะอาดแล้วต้อนรับตามอัธยาศัยของชาวบ้าน เป้าหมายคือต้องสะอาดอย่างเดียว พอทำไปแล้วนะเรียนรู้ไปปรากฏว่าไอ้แอร์ไอ้ไอ้มุ้งลวดเนี่ยนะถ้าบ้านไหนไม่มีก็ไม่ต้องไปต่อเติม แต่ที่สำคัญต้องสะอาด มีอยู่สามสิบเจ็ดหลังตอนนี้พร้อมทุกวันคนมาพักตลอดทั้งปีนี่นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำได้เล็กๆของเราไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นโรงแรมโรงแรมเราทำไม่ได้อยู่แล้วรีสอร์ทก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีทุนขนาดนั้นแต่ที่เราทำเนี่ยใช่บ้านเราเอง บ้านเราเองนะมันมีที่ว่างแบ่งที่ว่างไว้รับแขก ใช่เสื่อผืนหมอนใบมือหลัง แบบนี้ นะถ้าทำแบบนี้นะ บ้านหลังนั้นๆจะสะอาดทันทีเมื่อสะอาดแล้วเราเลยกัดจัดการท่องเที่ยวมารองรับนี่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุด พร้อมเลยรู้ง่ายๆเลย นะวันหนึ่งมี องค์พานะพระองค์พาท่านเสด็จมาปีห้าสามมาเรียนรู้ เราเราได้มีโอกาสได้ เข้าเฝ้าได้นำเสนอสิ่งต่างๆต่อท่าน นะสิ่งที่เราทำเนี่ย มันนำไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขของชุมชนได้ เนี่ย
ครับก็ ขอขอบคุณคุณใจมากครับที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพานำเที่ยวต่อครับขอบคุณคุณใจมากครับผมครับ ครับนี่ก็หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้ศึกษาเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน แล้วก็เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวกับหมู่บ้านนะครับ ต่อไปเขาก็จะเป็นการนั่งรถไปชมตามตามจุดต่างๆ
Take it down now, burn it all out, throw you all around, get your fucking hands off me! What's it feel like? Took the wrong route, watch it fall apart, now you're knocking out the wrong ground. For you to pay the toll, a price for you alone, the only deal you'll find, I'll gladly take your soul. While it seems sick, sober up quick, psycho lunatic, crushing you with hands off me! Seem to find out when it's too late, but you're all the same, trapped inside and far away. Evil thoughts can hide, I'll help release the mind, I'll peel away the skin, release the dark within. This is now your life. Strike you from the light. This is now your life. Die buried alive. This is now your life. What's it feel like? Strike you from the light. This is now your life. What's it feel like? Die buried alive. Taking your soul. This is now.
ได้ความรู้มากมายเลยนะครับวันนี้ หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ครับครับ
And it's with my woman, 'cause she could Help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time. All day long I think of things, but nothing seems to satisfy. Think I'll lose my mind if I don't find something to pacify. Can you help me occupy my brain? Oh yeah.
ท้ายท้ายนี้ก็ขอฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยดูแลโลกของเราด้วยนะครับ ที่นี่มีมากี่ปีแล้วหรอ
มึงต้องถามว่าถ้าถามว่าหลักพอเพียง
ก็มีการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงยังไงบ้าง
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็
ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ไอ้ของที่มาขายที่นี่เออมาจากไหนครับ
ขึ้นต้น
นี่ไม่เกี่ยวอย่าไปเกี่ยวกับมัน
หมู่บ้านเนี่ย แบบเริ่มยังไงถึง มาเป็น เอ่อแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ถามดิ
ถามยังไงดีว่ามันคำถามมันแปลกๆ
เฮ้ยจะเป็นสารวัตรตำรวจเออสารวัตรขยะเลยนะเว้ย
ปากคือรถเร็วคือรถบ้านบ้านร้อนไม่ไหวแล้ว
เวลาเลี้ยวแม่งตั้งยกเลย
เฮ้ยหนีไหนหนีไหน
ไอ้ไหนสัตว์อย่าวิ่งหนีเหี้ย
เห็นว่าเห็นดิเย็นให้โดนไล่วะ แม่งเกือบไล่เดี๋ยวที่ผมจะต้องนั่งนี้มากันนะครับ
ไม่เคยปั่นสามล้อเปลี่ยนผัดครับเปลี่ยนผัด
สายมึงสายเบียร์เดี๋ยวเราที่สาย
เอาใสอะ เร็ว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 
เฮ้ย
ข้างทางนะครับไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเบียร์ดูนี่
นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา เฮ้ยตะภาพไม่ใช่ปลา
อ๋อมันให้น้ำอยู่แค่นี้ใช่ป่ะถ้าเกินเกินมันก็จะจุ่ม เห็นแล้วมันอยู่บนนี้เต็มเลย
มันเขยเมื่อยดิ
แต่คาบแต่ภาพนั้นไม่ใช่แมว
หมา
ครับท่าน